นับว่าเป็นเกียรติมากเลยครับที่มีพระครูมาคอมเมนต์
อธิบายแบบคนปัญญาอ่อน คนเชื่อก็ปัญญาอ่อน โทรศัพท์มันไม่มีสมอง ไม่มีอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด และมันเคลื่อนไหวด้วยตนเองไม่ได้ อิสลามไม่ใช่คนเป็นหุ่นยนต์หรือไง และที่สำคัญอิสลามประกาศตัวเองไม่อยู่ร่วมกับคนอื่น ก็ควรจะอพยพไปอยู่ดาวอังคารนู่นเลย เพราะว่าที่นี่เป็นแผ่นดินไทย คนไทยพุทธเขาอาศัยอยู่ และอยู่ร่วมกับคริสต์ ซิก พราหมณ์ ฮินดูได้ โดยไม่ต้องมีอิสลาม หวังว่าคงเข้าใจนะ ถ้ายังพอมีสติปัญญาหลงเหลืออยู่บ้าง
สำหรับในหัวข้อนี้ผมขอแยกเป็นหลายประเด็นเลยนะครับผม
ประการที่หนึ่งเลยก็คือการที่ท่านเนี่ยได้ตัดสิน
แต่ว่าการอธิบายของผมเนี่ยเป็นการอธิบายของคนที่ปัญญาอ่อน คนเชื่อก็ปัญญาอ่อน สิ่งนี้แหละครับผมที่ทำให้รู้ว่าสติปัญญาของคุณท่านเนี่ยมันต่ำกว่าผมมาก ประการที่สองความหมายของคำว่าอธิบายก็คือการทำให้เข้าใจมากขึ้น แล้วการเอาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาเปรียบเทียบคำว่าเปรียบเทียบก็คือการเอาบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกัน หรือว่าแตกต่างกันเอามาเปรียบเทียบให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น การที่ผมเนี่ยเอาคนไปเปรียบเทียบกับโทรศัพท์มือถือที่มันไม่มีชีวิต แล้วคุณบอกว่ามันปัญญาอ่อน ถ้าอย่างนั้นถ้าเรายึดตามคอมเมนต์ของท่านนะ การที่มีใครบางคนเนี่ยเอามนุษย์ไปเปรียบเทียบกับพันธุ์พืชชนิดหนึ่งซึ่งมันอยู่ในน้ำแสดงว่านั่นก็คือการเปรียบเทียบที่ปัญญาอ่อนถูกไหมครับ การที่คนคนนั้นเนี่ยเอาคนซึ่งเป็นมนุษย์มีชีวิตมีจิตใจสามารถเดินได้ สามารถเคลื่อนที่ได้ คิดแล้วก็ตัดสินใจด้วยด้วยตนเอง เอาไปเปรียบเทียบกับพันธุ์พืชชนิดหนึ่งที่มันอยู่ในบึงที่มันอยู่ในน้ำที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ อันนั้นก็คือสิ่งที่ปัญญาอ่อนถูกไหมประการที่สามมุสลิมเนี่ยพยายามที่จะอยู่ร่วมกับคนทุกศาสนา เพียงแต่ว่าคนบางศาสนานั่นแหละครับผมที่กลัวว่ามุสลิมเนี่ยจะไปเผยแพร่ศาสนา แล้วก็ดึงคนจากศาสนาเขาเข้ามาสู่อิสลาม และอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามองในมุมมองของการใช้ชีวิตเนี่ยมุสลิมเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้กับทุกศาสนาเลย ไม่ว่าจะศาสนาอะไรขอให้แค่เป็นคนก็พอ การที่สี่ที่ท่านบอกว่าให้ย้ายไปอยู่ดาวอังคารสินี่มันประเทศไทยนี่มันดินแดนไทยนี่มันของไทยพุทธอาศาสนาพุทธเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ศาสนาในประเทศไทย
เมื่อประมาณปี พ.ศ. สองร้อยสามสิบหก
ส่วนศาสนาอิสลามเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยเมื่อประมาณปีพศหนึ่งพันแปดร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผมหรือว่าคุณเนี่ยเรามีจุดเริ่มต้นเหมือนกันนั่นก็คือการเข้ามาเผยแพร่ศาสนานั่นเอง หรือว่าท่านไม่ยอมไม่เอามึงย้ายไปอยู่ดาวอังคารเลยอย่าเพิ่งไปเลยมันไกลเกินไป เอาเป็นว่าถ้าท่านไม่พอใจนะอิสลามเนี่ยสามารถย้ายไปอยู่ประเทศก็ต้องกำเนิดกับอิสลามได้ แต่ท่านเนี่ยก็ต้องย้ายกลับไปอยู่อินเดียนะแล้วก็ปล่อยให้ประเทศไทยเนี่ยเขากลับไปนับถือสิ่งที่เขานับถือมาก่อนที่จะมีศาสนาพุทธเข้ามา ประการต่อไปหากท่านยังไม่เข้าใจว่าคืออะไรไหนบอกอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ทำไมร่วมประเพณีคนอื่นไม่ได้พระท่านรู้จัก roommate ไหมครับ roommate เนี่ยเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ แต่เขาไม่ควรที่จะเสือกเรื่องของกันมากเกินไปถูกต้องไหมสำหรับอิสลามแล้วก็เหมือนกันเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้กับทุกศาสนาเลย เพียงแต่ว่าอิสลามเนี่ยเขามีเสาหลักมีความเชื่อแล้วก็มีประเพณีที่เขายึดเหนี่ยวเขาไม่มีการเห็นว่าของศาสนานี้ดีกว่าเอามาดิของศาสนานี้มันแจ่มกว่าเขามาดิของศาสนานี้มันฟังดูขึ้นนะเอามาดิเขาจะไม่รวมแบบนั้นเขาจะไม่มั่วแบบนั้นเขาจะยึดถือตามหลักของศาสนาของเขาเลย พอจะเข้าใจมากขึ้นไหมครับและประการสุดท้ายก็คือเอาตรงๆผมว่าท่านเนี่ยควรกลับที่จะไปเรียนใหม่นะท่านจงเป็นพระสงฆ์ที่นำพาศาสนาพุทธเนี่ยไปสู่จุดสูงสุดอย่าเป็นพระสงฆ์ที่ทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยดูเสื่อมลงท้ายที่สุดแล้วผมอยากให้ท่านเนี่ยลองกลับไปคิดดูว่าสติปัญญาของผมหรือว่าสติปัญญาของท่านเนี่ยที่มันฟังแล้วดูคลับคล้ายคลับคลากับคำว่าปัญญาอ่อนที่สุดผมหวังว่าท่านจะเข้าใจนะถ้าหากว่ายังพอมีสติปัญญาหลงเหลืออยู่บ้างอ่ะอันนี้ผมไม่ได้ลามปามไม่ได้ลบหลู่นะคัดลอกมาจากท่านล้วนๆตรงเป๊ะเลย